ดีครับอยู่กับ BMW Series 5 นะครับ F30 ระบบปฏิบัติการจะเป็น NBT นะครับ ตัวนี้ ก็เปลี่ยนจอใหม่นะฮะเป็น 10.25 นิ้วนะครับ นี่คือกล้องถอยหลังนะครับ กล้องถอยหลังก็ยังมีเซ็นเซอร์โชว์แบบนี้เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยแบบนี้นะครับ ฟังก์ชันเดิมใช้งานปกติกล้องเป็นระบบ AHD มุมมองกว้างนะครับ ออกจากเกียร์ถอยมาก็จะเป็น ระบบหน้า Android นะครับมาดูอันดับแรกไอคอนแรกก็จะเป็น Google Map นะครับ แล้วก็กดนำทางได้เลยนะว่าจะไปไหนคำสั่งเสียงก็ใช้ได้เลยนะครับ ไปแฟชั่นไอแลนด์
ได้เลยแฟชั่นไอแลนด์
นะครับ
ไปกันเลย
ไปกันเลยโอเคต่อมานะครับ ในส่วนต่อมานี่ก็เป็น Music นะครับฟังเพลงจาก USB การตั้งค่านะกลับไปสู่เมนูหลัก นะครับกลับสู่เมนูหลักก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวกันนะ ตั้งค่าภาพ กลับสู่เมนูหลัก นี่เมนูหลักก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอย่างนี้
บิ๊กซีจัดแคมเปญยิ่งใหญ่
ไป Audio ต่อนะถ้าเราเข้า Android เราก็ต้องกดที่ AUX นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นระบบโทรศัพท์นี่ระบบโทรศัพท์ก็เข้าไปเชื่อมต่อ เป็นก็มันระบบ dashboard นะครับเวลาเราขับนะ นี่วัดรอบอันนี้จะเป็นความเร็วนะครับ วัดรอบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นวิดีโอนะที่อยู่ในนี้แอปพลิเคชันตัวนี้ก็สามารถกด เพิ่มเข้ามาได้นะครับ เข้าไปเอา YouTube ออกมาได้อยู่ตรงนี้นะครับ YouTube นะ YouTube กดเข้าไปนะครับ เพิ่มเสียงเข้าไป ไปดูเมนูหลักก่อนอยู่ในหน้า AUX หรือเปล่า อ๋อไปเข้าสู่โหมดโทรศัพท์ ลูกค้าคุยโทรศัพท์อยู่ นะครับ
ตลอดชีวิตผมเลือกในแบบของตัวเอง
เสียงทุกอย่าง จะดูเต็มจอก็ปุ๊บนี่ นะครับ พอจะกลับมาสู่ แบ่งคำนี้ โอเคนะครับหลักๆทุกอย่างใช้งานได้ปกติ ก็สนการละหน้าหลักแบบนี้นะครับ งานติดตั้งสวยงามเข้ารูปนะครับดู นะ สวยเป๊ะนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามซอยหมู่บ้านมโนรมย์ 4 ซอยเลียบคลองสอง 19เข้าสู่ถนนเลียบคลองสอง
นะร้อยในต่อแบบนี้นะครับ แล้วมาดูกล้องมองหลังที่เราทำการติดตั้งนะครับ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นกล้องมองหลังนะที่เราทำการติดตั้งเข้าไปนะครับถ้าจะมองอย่างนี้มันจะเข้ารูปไปเลยนะสังเกตมองไกลๆแบบนี้นะครับ ก็เห็นแค่ตุ่มเฉยๆนะครับ สวยงาม